พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่สิบสามพระสูตรที่สามสิบหก อังคุลิมาลสูตรสูตรว่าด้วยพระองคุลิมาล พระผู้มีพระภาคประทับณเจตวนาราม สมัยนั้นมีโจรชื่อองคุลิมาลในแว่นแคว้นโกศล เที่ยวฆ่ามนุษย์เอานิ้วมือมาร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องร่าง เช้าวันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเสด็จไปบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี ครั้นเสวยเสร็จกลับจากบิณฑบาต ก็เสด็จเดินทางไกลไปยังที่ที่องคุลิมาลอยู่ มีคนเลี้ยงโคเลี้ยงแกะและชาวนาวิ่งมาห้ามไม่ให้เสด็จไปอ้างว่าโจรองคุลิมาลอยู่ทางนั้น ก็ทรงเสด็จต่อไปโดยดุษณีภาพ โจรองคุลิมาลเห็นเข้าจับอาวุธไล่ตามไปจนสุดกำลังก็ไม่สามารถตามทันได้ จึงกล่าวว่าหยุดก่อนสมณะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เราหยุดแล้วท่านจงหยุดสิองคุลิมาล องคุลิมาลก็ทูลถามว่า ทรงดำเนินไปแต่ไฉนจึงตรัสว่าหยุดแล้ว ตรัสตอบว่า เราวางอาชญาในสัตว์ทั้งหลายจึงชื่อว่าหยุด ส่วนท่านไม่สำรวมในสัตว์ทั้งหลายจึงชื่อว่าไม่หยุด องคุลิมาลได้คิดก็เลื่อมใสกราบทูลขอบวชตามเสด็จพระผู้มีพระภาคกลับไปกรุงสาวัตถี และพักอยู่ในเชตวนารามที่นั้น พระเจ้าประเสนทิเตรียมยกทัพออกปราบโจรองคุลิมาลเสด็จไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยไพร่พล เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสถามก็กราบทูลว่า จะไปปราบโจรองคุลิมาล พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ถ้าพบโจรองคุลิมาลบวชแล้วตั้งอยู่ในคุณธรรมจะทรงทำอย่างไร พระเจ้าประเสนทิกราบทูลว่า จะอภิวาทต้อนรับถวายปัจจัยสี่และถวายความคุ้มครองอันเป็นธรรม พระผู้มีพระภาคจึงชี้ให้ทรงรู้จักภิกษุองคุลิมาลซึ่งนั่งอยู่ในที่เฝ้าด้วย ครั้นทอดพระเนตรเห็นพระเจ้าประเสนทิทรงตกพระทัยกลัว จึงตรัสปลอบไม่ให้กลัว พระเจ้าประเสนทิก็ตรัสปราศัยกับพระองคุลิมาลเป็นอันดีและตรัสปวารณาที่จะถวายปัจจัยสี่ แต่พระองคุลิมาลทูลว่ามีไตรจีวรบริบูรณ์แล้ว พระเจ้าประเสนทิจึงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคกราบทูลสรรเสริญว่า พระองค์ไม่สามารถปราบพระองคุลิมาลได้แม้ด้วยท่อนไม้และสัตรา แต่พระผู้มีพระภาคทรงปราบได้ โดยไม่ต้องใช้ท่อนไม้และสัตรา แล้วกราบทูลลากลับ พระองคุลิมาลไปบิณฑบาตพบหญิงมีครรภ์แก่ก็มีความกรุณา เมื่อกลับกราบทูล พระผู้มีพระภาค จึงตรัสสอนให้พระองคุลิมาลกล่าวสัจวาจา พระองคุลิมาลก็ไปกล่าวสัจวาจาให้พรให้มีความสวัสดีทั้งมารดาและทารก หญิงนั้นก็คลอดทารกโดยสวัสดี ต่อมาท่านบำเพ็ญเพียรก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เมื่อท่านไปบิณฑบาตก็ถูกก้อนดินท่อนไม้ก้อนกรวดที่เขาขว้างไป มีศีรษะแตกมีโลหิตไหลมีสังคติขาดวิ่นมาเฝ้าพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่า กรรมที่จะให้ผลไปหมกไหม้ในนรกเป็นเวลาหลายหมื่นหลายแสนปีเป็นอันท่านได้รับผลในปัจจุบัน พระองคุลิมาลก็หลีกเร้นเข้าไปอยู่ในถ้ำและเปล่งอุทานเป็นธรรมภาษิตในทางส่งเสริมหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา